ชาติถืออัญมณีครบทั้งห้าชิ้น ได้เวลาแห่งการกวาดล้างซะแล้วสินะ ไม่มีใครชาติหมู่เจ็ดเอมึงเอาไอ้เรื่องตอนมาให้กู กูอยากจะเสถียรเอามาให้กูประเดี๋ยวนี้ เมื่อคุณโดนเพื่อนบิดเงินคมๆสิ่งที่คุณจะทำ หมัดตรงสมางอะหมัดตรงสมางอะ สักเบ้าไหมอะ มีใครเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายแฮ่ๆได้เวลาแล้วสินะเฮ้อๆไม่มีใครรู้ฮือๆได้เวลาใจเกเรแล้ว เซลล์เม็ดเลือดขาวเมื่อรู้ว่าร่างกายมีเชื้อโรคเข้ามา บันไซ มานี่เลยฉันจะทำกับไม่ได้สกรรมไม่หมดเลย เผื่อใครยังไม่ทราบเซลล์เม็ดเลือดขาวเนี่ยสามารถสู้หนึ่งเซลล์ต่อหนึ่งเชื้อโรคนะครับมันก็เลยบันไซ Skibidi ที่ทุกคนรู้จักอืมก็ปกติดีนะไม่มีอะไร Skibidi เหมือนกันแต่เป็นเวอร์ชันรัสเซีย อืม เพลงมา Cameraman นี่คือแบบอืมก็มาดิครับกูไปเจอว่าลีดกูจะยิงแม่งให้หมดเลยอ่ะมึงมามาดิแม่งกูจะยิงแม่งให้หมดเลยอามาดงอามาด้าไรสันละยิงแม่งให้หมดเลยอ่ะเอาแบบรัสเซียยูเครนไปเลยนะไอ้น้อง เมื่ออิเล็กตรอน วิ่งชนยูเรเนียมสองสามห้ามันก็จะแบบว่า อืม ออปเพนไฮเมอร์ ตนทีหายทั้งเมืองอ่ะบอกคำเดียว มีใครเมื่อไม่มีผู้หญิงคนไหนจะมาคบผู้ชายก็จะแบบว่าเออก็มาสิอุ้ยใจเกเรแล้วอ่ะเป็นชายชาตรี เมื่อเพื่อนกับคุณแอบดูโลลิมันก็จะแบบว่า เห็ดอยู่ในอาณาจักรฝังใจก็ใช่ไงนักเรียนก็ไม่มีอะไรผิดนี่นาแต่มีบางคนบอกว่าเป็นพืชไข่ อ่าเรียบร้อยเกม อย่าลืมกดไลค์ใช่กด Subscribe แล้วเจอกันครับ